ผลิตภัณฑ์กะลาราไวย์ สินค้า OTOP ที่ทำมาจากกะลามะพร้าว ทางกลุ่มจึงได้นำมาแปรรูป ก่อให้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพ ประณีต สวยงาม มีเอกลักษณ์ที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณีหยาหลงนะคะ เป็นประธานกลุ่มกะลาราไวย์ของ วิสาหกิจชุมชนตำบลราไวย์ค่ะ ค่ะ ทางกลุ่มผลิตสินค้าที่แปรรูปจากกะลามะพร้าวนะคะ ก็สินค้าของกลุ่มมีอยู่หลายตัวค่ะ มีทั้งเครื่องใช้เครื่องประดับเป็นของที่ระลึก ก็มีเช่นโคมไฟ ที่ทำจากกะลามะพร้าว เข็มขัดต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะ แปรรูปจากกะลามะพร้าวได้ทุกอย่างค่ะ ช่องทางการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มก็ออกบูธนะคะ ออกบูธตามงานเทศกาลที่ทางภาครัฐภาคเอกชนจัดขึ้นค่ะ เพื่อโปรโมทสินค้าให้กับกลุ่ม แล้วก็ ต่อยอดให้กับลูกค้าหลายๆท่านที่มาพบมาเจอในงาน แล้วก็กลายเป็นลูกค้าประจำค่ะ สั่งสินค้าสั่งออเดอร์จากกลุ่มค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็เริ่มจากเราเลือกกะลามานะคะกะลามา1ชิ้นแล้วเราก็เริ่มขั้นตอนแรกก็คือการขัดกับกระดาษทรายนะคะ เบอร์ที่หยาบที่สุดค่ะ เมื่อเราขัดกับกระดาษทรายเสร็จแล้วเราก็มาขั้นตอนที่2นะคะ คือเราต้อง ผ่ากะลาออกเป็นซีกนะคะ ผ่ากะลาออกเป็นซีก ค่ะ ผ่ากะลาออกเป็นซีกเพื่อจะแปะชิ้นงานที่เราจะตัดนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานที่จะตัด เราก็จะตัด ให้ออกมาเป็นชิ้นนะคะ จะตัดออกมาเป็นชิ้นงาน1ชิ้นนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานออกมา เราก็มาชิ้นนี้นะคะ ชิ้นต่อไปขัดข้างในเพื่อ ลบ ภาพลบทุกอย่างเพื่อขัดให้เขาบางนะคะ ชิ้นนี้เสร็จแล้วก็ต้องกลับมาชิ้นเดิม แต่ต้องเปลี่ยนกระดาษทรายนะคะ จากเบอร์หยาบสุดมาเป็นเบอร์360นะคะ ขัดข้างหลัง1ครั้ง เพื่อ ให้ ความหยาบออก แล้วก็เปลี่ยนกระดาษทรายอีก1ครั้ง เพื่อเป็นเบอร์ที่ละเอียดและก็เนียน เพื่อความสวยงามความเป็นมันวาว1ครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อนจากขัดกระดาษทราย มาเครื่องนี้นะคะ เพื่อเจาะ นะคะ เครื่องเจาะขั้นตอนต่อไปก็คือว่า มาเจาะนะคะ มาสร้างเพื่อ เจาะรูเพื่อร้อยต่อชิ้นงานนะคะ เราก็เจาะนะคะ ถ้าเราต้องการแค่พวงกุญแจเราก็เจาะแค่รูเดียวเพื่อทำ ใส่พวงกุญแจนะคะ แต่ถ้าจะทำเข็มขัด เราก็ต้องเจาะ4รูนะคะ เพื่อร้อยต่อเชื่อม ระหว่าง ดอกไม้แต่ละดอกค่ะ นะคะ คือการกรีดลายนะคะเพื่อสร้าง ให้เหมือนของจริงที่สุดนะคะ ดอกไม้ ก็ต้องกรีดลายให้เหมือนดอกไม้ของจริงนะคะถ้าเป็นใบไม้ก็ต้องกรีดให้เป็นใบไม้ของจริงค่ะถึงจะเสร็จเป็นชิ้นงานและก็พร้อมเคลือบเงาค่ะ